ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเมตตาต่อปัญหาธรรม ในหัวข้อที่ว่า ไม่ชอบสวดมนต์ และไม่อยากทำบุญ เกิดจากสาเหตุอะไร และจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ผู้ถาม กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกขอสารภาพบาปกับหลวงพ่อด้วยความจริงใจ ว่าเมื่อก่อนนี้ลูกสวดมนต์มาก ยาวนานหลายๆบท แล้วก็เคยทำบุญใส่บาตร เรียกว่าทางบ้านไม่มีใครเสมอเหมือนลูกเลย เพราะว่าลูกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ แต่ว่ามาปัจจุบันหลายเดือนมานี้ไม่ไหว ไม่สวด ไม่ทำบุญ ไม่ไหว้พระแถมจิตคิดริษยาจะด่าพระเสียด้วยซ้ำไป หลวงพ่อ ดีมาก เป็นเรื่องของพระยามาราธิราช เขาเรียกกิเลสมารน่ะ มันเกิดเข้ามาคร่อมใจ ห้ามไม่ให้เราได้ดี ผู้ถาม อ้าว แล้วเขาจะด่าด้วยไหมครับ หลวงพ่อ วัดท่าสุงไม่มีอะไรเสีย ไปสะดวกคือไม่ผ่านสำนักพระยายม ลงเลย ผู้ถาม ในฐานะที่ลูกเป็นลูกหลวงพ่อ พ่อเป็นพ่อของลูก พ่อต้องช่วยลูก หลวงพ่อ ดีมาก อ้อ ถูกไม่ผิด เอางี้สินะ ในฐานะที่เจริญกรรมฐานน่ะ เหตุที่จะเกิดได้เพราะการเจริญกรรมฐาน ถ้าการเจริญกรรมฐานทำดีขึ้นมาจะข้ามขั้น พอที่มารจะดึงไม่อยู่ อารมณ์นี้จะเกิดเป็นอารมณ์ของพระยามาราธิราช เขาเรียกกิเลสมารน่ะ มันเกิดเข้ามาคร่อมใจ ห้ามไม่ให้เราได้ดี ถ้าดีกว่านี้จะไม่ตกอยู่ในอำนาจของเขา เรียกว่าจะไม่ลงนรก คิดว่าจะทำจิตใจให้ฟั่นเฟือไป โกรธนั่นโกรธนี่ เว้นนั่นเว้นนี่เสียแต่ว่ามันจะเป็นชั่วคราว บางทีก็สักสี่ห้าเดือน และต่อไปก็หาย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นี่ถ้าอารมณ์ดีขึ้นมา ก็มาขอขมาโทษพระรัตนตรัย ขอขมาโทษพระพุทธเจ้านะ ถ้ามันฟุ้งก็ฟุ้งไป ถ้าเลิกฟุ้งรู้สึกตัวขึ้นได้ ก็มาขอขมาโทษใหม่ อย่างนี้ไม่ช้าก็หายนะ ไม่เป็นไร ผู้ถาม นักปฏิบัติพระกรรมฐานจะต้องผ่านด่านอย่างนี้ หลวงพ่อ ก็เป็นบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่นะ ผู้ถาม อย่างหลวงพ่อนี่โชคดีเป็นครูบาอาจารย์ ไม่เจอด่านอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อ เอามาเยอะเชียว ผู้ถาม หลวงพ่อนะเหรอ หลวงพ่อ เอามาหลายรอบเหมือนกันแต่ไม่รู้ เอามาหลายรอบ เห็นหน้าพระพุทธรูปไม่ชอบใจ อยากจะด่าพระองค์นั้น อยากจะด่าพระองค์นี้ อยากจะด่าพระพุทธเจ้า เคยมาแล้ว เคยหากินมาแล้ว ผู้ถาม อ้อ นี่ลูกก็เจริญรอยตามก็ไม่เป็นไร หลวงพ่อ ใช่ใช่ คือไม่ใช่เจริญรอยตาม ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่จริงๆ จะมาจากพวกเคยปรารถนาพุทธภูมิ ในอดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมา แต่ไม่รู้ใช่ไหม ส่วนมากพวกนี้จะเป็นอย่างนี้ มารจะเข้ากวนใจ คือว่าพุทธภูมินี่ ถ้าขืนปล่อยไป ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็รื้อสัตว์ขนสัตว์ พ้นจากอำนาจของมาร มารไม่ชอบใจ ต้องหาทางริดรอนไว้ ผู้ถาม ถามจริงๆเถอะหลวงพ่อครับ กิเลสมารมันมีตัวมีตนหน้าตาหรือเปล่าครับ หลวงพ่อ กิเลสมารกับเสมหะมารไม่เหมือนกัน กิเลสมารคืออารมณ์ชั่วไงเล่า มากวนใจให้ใจวกวนกับความชั่ว คิดชั่ว ทำชั่ว พูดชั่ว อะไรที่มันไม่ดี มันก็เข้าสิงใจ เหมือนคล้ายๆผีน่ะ คล้ายผีแต่ไล่มันไม่ได้นะ ต้องตัวเองไล่เอง ถ้าอารมณ์ดีขึ้นมา มันขอขมาโทษพระพุทธเจ้าเสีย อารมณ์ชั่วมันสิงเข้ามาได้ ปล่อยตามใจมัน ไม่ช้าก็หาย ถ้าหายแล้ววิ่งปูด กรรมฐานเลยนะ พุ่งเลยกรรมฐาน กิเลสทั้งหมดตัดที่สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิก็คือว่าใช้ปัญญามองเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่โกหกตัวเองว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเรื่องเกิดจากอำนาจกิเลส ตัณหา อุปาทาน และอกุศลกรรมที่มีอยู่ในจิต มันจึงนำเรามาหาทางทรมาน อยู่กับร่างกายที่ไม่มีการทรงตัว ต้องเลี้ยงทุกวัน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ป่วยไข้ไม่สบาย เดี๋ยวกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ เดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็ตาย ถ้าจิตยังไม่บริสุทธิ์จากกิเลสเพียงใด อาการอย่างนี้มันก็มีอยู่ ฉะนั้นสมเด็จพระบรมครูจึงแนะนำว่าพาหิยะ เธอจงอย่าสนใจในกาย หมายความว่ากายของเรานี่มันจะแก่ก็เชิญแก่ ห้ามไม่ได้นี่ ไปห้ามมันก็ยุ่ง มันก็จะป่วยก็เชิญป่วย ไหนเมื่อมันจะป่วยแล้ว มันจะหายจากโรคหรือมันไม่หายจากโรค เป็นหน้าที่หมอ หมายความว่าถ้าหมอรักษาดีเราก็หาย ถ้าหมอรักษาดีเราก็ตาย ก็หมดเรื่องกันไป ถ้ามันอยากจะตายก็เชิญ ให้มันตายไปตามสบายใจของมัน นี่เป็นอันว่าเราไม่สนใจในกายภายใน และในกายภายนอก คนที่ยังมีกิเลสมากอยู่ให้ตั้งใจไปนิพพาน จะไปได้ไหมเวลาตาย วันนั้นที่โยมอะไรถาม ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ โยมแกร้องถามมาถามว่า คนที่ยังมีกิเลสมากอยู่ ให้ตั้งใจไปนิพพาน จะไปได้ไหมครับเวลาตาย พอขยับจะตอบสมเด็จท่านบอก ตอบเขาว่าอย่างนี้ ท่านอยู่ใกล้ๆ ท่านก็เลยบอกให้ถามว่า คนที่กำลังป่วยร้องโอ้ยโอ้ย นี่มันอยากจะไปแต่งงานกับใครไหม ไม่ไหว อยากจะรวยไหม ไม่ไหว อยากจะตีกับใครไหม ไม่ไหว นี่กิเลสว่างหมดตรงนี้ กิเลสว่างหมด เหลือแต่ทุกขเวทนา ใจเดิมที่ตั้งใจคิดว่าจะไปนิพพานมันทรงตัว เป็นอธิษฐานบารมี มันจะพาไปเลย เท่านี้เอง พออรหัตผลเข้ามาปั๊บ ก็ตายวันนั้นแหละ วันที่ตายคือวันที่เป็นพระอรหันต์ อรหัตผลเมื่อไหร่ วันนั้นก็เป็นวันตาย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ